สนไกล รวมเผ่าไทย อยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราไทย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง พ้องไทยจงสู้ตายขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณก้องธรณีค่ะ นะคะใช่ค่ะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านโดยเฉพาะคุณดิวนะคะบริจาค1 ล้านบาทนะคะต้องขอปรบมือรัวๆเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ สุดดิน คือถิ่นน้ำ แค่ข้ามไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเล กว้างใหญ่ ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานยำใจ เคยเสีย น้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี เราถอย มาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทองไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้องใครคิดมาแย่งครอง ของไทยจงสู้ตาย คุณชันสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณปริยาวิทย์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราสู้เพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ขอบคุณมากเพื่อนๆอาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้างนะคะ เข้ามาบ้านพี่ระวีช่วงนี้นะ เพราะว่าพี่ระวีก็จะร้องเพลงนะคะ ให้กับพี่ๆทหารแล้วก็ให้กับพี่น้องชาวไทยที่กำลังเดือดร้อนนะคะ เราทำอะไรได้เราก็ทำนะคะ เราไม่อายที่จะทำความดีนะคะ ที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อประเทศชาตินะคะ เราก็อะไรเราทำได้เราทำค่ะ เราไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ เราสู้ค่ะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย สวัสดีคุณรัตนานะคะ คุณพรวิภาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา สวัสดีคุณศรี รัชนาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สายตาไม่ค่อยดี ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอย